เสียงเปิดรายการแบบเข้มและนุ่ม ถ้าพูดถึงกระบะที่ผสมความหรูหรา เข้มแข็งและเทคโนโลยีระดับพรีเมียมได้ลงตัวที่สุดในปี 2026 หลายคนอาจจะนึกถึงชื่อญี่ปุ่นหรือยุโรป แต่วันนี้ผมอยากให้ทุกคนหันมามองอีกค่ายหนึ่งที่กำลังมาแรงในอเมริกา และเริ่มได้รับความสนใจจากแฟนๆ รถกระบะทั่วโลก นั่นก็คือ GMC Sierra รุ่นปี 2026 คันนี้ครับ รถที่ไม่ได้แค่ขับไปทำงานแต่ยังบ่งบอกถึงรสนิยมของคนที่รักทั้งพลังและความสบายในคันเดียวกัน เปลี่ยนโทนนุ่มละมุนขึ้น ในคลิปนี้เราจะพาทุกคนไปรู้จัก GMC Sierra 2026 ตั้งแต่ดีไซน์ภายนอกเครื่องยนต์ภายในไปจนถึงเทคโนโลยีและระบบความปลอดภัยสุดล้ำ พร้อมเปรียบเทียบกับคู่แข่งอย่าง Toyota Hilux Revo Ford Ranger และ Isuzu D-Max ว่าเจ้า Sierra ตัวนี้แตกต่างแค่ไหน และทำไมมันถึงถูกเรียกว่า King of Premium Pickups ของยุคนี้ เสียงดึงผู้ชมให้อยู่ต่อ เพราะฉะนั้นถ้าคุณชอบรถกระบะที่ให้ความรู้สึกเหนือระดับ คลิปนี้ไม่ควรพลาดครับ ไปดูกันเลยว่า GMC Sierra 2026 มีอะไรที่ทำให้โลกต้องหันมามอง เสียงขึ้นจังหวะเริ่มรีวิวหลัก เริ่มจากภายนอกก่อนเลยครับ GMC Sierra 2026 มากับดีไซน์ใหม่ที่ผสมความดุดันกับความหรูได้ลงตัวสุดๆ ด้านหน้าโดดเด่นด้วยกระจังหน้าขนาดใหญ่ลายโครเมียมที่ดูสง่างาม พร้อมโลโก้ GMC ขนาดใหญ่ที่ส่องแสงเลดในเวลากลางคืนแบบพรีเมียมสุดๆ ไฟหน้าแบบเลดเต็มระบบมีฟังก์ชันปรับระดับอัตโนมัติ และในรุ่น Denali Ultimate ยังมีระบบ Adaptive Lighting ที่ปรับทิศทางแสงตามโค้งถนนเพื่อการขับขี่ที่ปลอดภัยยิ่งขึ้น เส้นสายของตัวรถดูแข็งแรงแต่ไม่แข็งกระด้าง มาพร้อมล้ออัลลอยขนาด 20-22 นิ้วขึ้นอยู่กับรุ่นย่อยสไตล์อเมริกันที่ชัดเจนมากครับ ถ้าเรามองด้านท้ายก็ยังคงเอกลักษณ์ของ Sierra ด้วยประตูท้ายแบบ Multi-Pro Tailgate ที่สามารถพับได้หลายรูปแบบจะใช้บรรทุกของหรือเปิดเป็นบันไดขึ้นท้ายรถก็สะดวกมาก ระบบกันกระแทกของช่วงล่างถูกปรับปรุงใหม่ทำให้ขับนุ่มขึ้นกว่ารุ่นก่อนโดยเฉพาะในรุ่น ATCX ที่ออกแบบมาเพื่อสายลุยโดยเฉพาะ เสียงกระตุ้นเล็กน้อย พูดถึงพลังกันบ้างครับใต้ฝากระโปรงของ Sierra 2026 มีให้เลือกหลายแบบตั้งแต่เครื่องยนต์ 2.7 ลิตร TurboMax ที่ให้แรงม้า 310 ตัว และแรงบิด 583 นิวตันเมตร ไปจนถึงเครื่อง V8 ขนาด 5.3 ลิตร และ 6.2 ลิตร ที่แรงสุดถึง 420 แรงม้าเรียกได้ว่าขับขึ้นดอยหรือบรรทุกของหนักๆ ก็ไม่มีปัญหาแถมยังมีรุ่นดีเซล Duramax 3.0 ลิตร ที่เน้นความประหยัดและแรงบิดสูงสุดถึง 700 นิวตันเมตร เหมาะมากสำหรับสายเดินทางไกลครับ ระบบเกียร์เป็นแบบอัตโนมัติ 10 สปีดทำงานร่วมกับระบบขับเคลื่อน 4 ล้อที่ปรับโหมดได้หลายแบบทั้ง 2H 4H 4L และโหมดออโต้ ซึ่งช่วยให้ผู้ขับสามารถปรับได้ตามสภาพถนน จะเป็นดินทรายหรือหิมะก็ผ่านได้สบาย เสียงนุ่มชวนฝัน เปิดประตูเข้ามาดูภายในต้องบอกเลยครับว่านี่มันห้องโดยสารของรถ SUV หรูชัดๆ ภายในตกแต่งด้วยหนังแท้พร้อมลายไม้และอลูมิเนียมขัดเงา รุ่น Denali Ultimate ใช้หนังเกรดสูงเย็บด้วยมือเบาะคู่หน้าปรับไฟฟ้าและมีระบบนวด เบาะหลังพับได้เพิ่มพื้นที่เก็บสัมภาระได้เยอะมาก หน้าจอกลางแบบสัมผัสขนาด 13.4 นิ้วพร้อมระบบ Google Built-in รองรับทั้ง Android Auto และ Apple CarPlay แบบไร้สาย และยังมีจอแสดงข้อมูลผู้ขับขี่แบบดิจิทัล 12.3 นิ้วที่ดูคมชัดสุดๆ ระบบเสียงของ Bose Premium Sound จัดเต็มถึง 12 ลำโพงพร้อมซับวูฟเฟอร์ทำให้เสียงเพลงในห้องโดยสารดังกังวานชัดเจนเหมือนอยู่ในโรงหนังเลยครับ ด้านเทคโนโลยี Sierra 2026 ยังมีระบบช่วยขับขี่อัจฉริยะ Super Cruise ที่สามารถควบคุมพวงมาลัยเองได้บนถนนที่รองรับ ระบบเบรกอัตโนมัติเมื่อมีสิ่งกีดขวาง การเตือนเมื่อรถออกนอกเลน และระบบกล้องรอบคัน 360 องศาที่ช่วยให้การจอดหรือขับในที่แคบปลอดภัยยิ่งขึ้น เสียงเปรียบเทียบมั่นใจ เมื่อเทียบกับคู่แข่งอย่าง Toyota Hilux Revo หรือ Ford Ranger Raptor เจ้า GMC Sierra จะได้เปรียบด้านความหรูความเงียบของห้องโดยสาร และเทคโนโลยีที่ครบกว่าส่วน Ford จะเด่นเรื่องการลุย แต่ Sierra จะให้ความรู้สึกผู้ใหญ่ดูภูมิฐานเหมาะกับคนที่ต้องการความแรงและความหรูในคันเดียว ส่วนราคานั้น ถ้าเป็นตลาดสหรัฐราคาจะเริ่มประมาณ 38,000 ดอลลาร์ไปจนถึงกว่า 80,000 ดอลลาร์สำหรับรุ่น Denali Ultimate ส่วนในไทยหรือภูมิภาคอาเซียน ถ้านำเข้าอิสระราคาจะสูงกว่าแน่นอนครับอาจแตะระดับ 4-5 ล้านบาทเลยทีเดียว แต่ถ้าคุณมองหากระบะที่ให้ภาพลักษณ์และคุณภาพแบบรถหรูระดับพรีเมียม Sierra ถือว่าคุ้มค่ากับสิ่งที่ได้แน่นอน เสียงปิดแบบอบอุ่น และจบสวย สุดท้ายนี้ GMC Sierra 2026 ไม่ใช่แค่รถกระบะธรรมดา แต่มันคือสัญลักษณ์ของพลังความมั่นใจ และสไตล์ของคนที่ต้องการความแตกต่าง รถที่พร้อมลุยทุกเส้นทาง แต่ยังคงให้ความสบายแบบสุดขีดในทุกการเดินทาง ถ้าคุณชอบรถกระบะที่ไม่เหมือนใคร นี่แหละคือคันที่คุณต้องลองสัมผัสสักครั้ง เสียงจบพร้อมโลโก้ช่อง ฝากกดไลค์ กดติดตามช่อง Ride Thailand ด้วยนะครับ แล้วเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ